ทักษิณโพสต์ทวิตเตอร์ตัดสินใจแล้วกลับบ้านเลี้ยงหลานภายในเดือนกรกฎาคมนี้ก่อนวันเกิด พร้อมระบุแก่แล้วเกือบ สิบเจ็ด ปีต้องพลัดพรากจากครอบครัว จากกรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ทวิตข้อความแจ้งข่าวดีต้อนรับหลานคนที่เจ็ดของตระกูล พร้อมบอกว่าจะกลับไทยมาเลี้ยงหลาน โดยระบุว่าเช้าวันนี้ผมดีใจมากที่ได้หลานคนที่เจ็ดเป็นชายชื่อ ทาสินจากน้องอิงแพทองธารหลานทั้งเจ็ดคนคลอดในขณะที่ผมต้องอยู่ต่างประเทศ ผมคงต้องขออนุญาตกลับไปเลี้ยงหลาน เพราะผมอายุจะเจ็ดสิบสี่ปีกรกฎานี้แล้วพบกันเร็วๆนี้ครับ ขออนุญาตนะครับล่าสุดนายทักษิณได้ทวิตข้อความขอกลับบ้านมาเลี้ยงหลานภายในเดือนกรกฎาคมนี้ โดยระบุว่า ผมขออนุญาตอีกครั้งผมตัดสินใจแล้วว่าจะกลับบ้านไปเลี้ยงหลานภายใน เดือนกรกฎาคมนี้ก่อนวันเกิดผมครับ ขออนุญาตนะครับ เกือบ สิบเจ็ด ปีแล้วที่ต้องพลัดพรากจากครอบครัว ผมก็แก่แล้วครับ